ครูเบส Shopee and Lazada Expert วันนี้ครูเบสมีวิธีการเปิดร้านใน Lazada มาฝาก เป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
ขั้นแรกนะคะไปที่ Seller Center นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเขาให้ลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบนะคะ ถ้าสมมติว่าใครนะคะที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนนะคะ ก็ให้ลงทะเบียนโดยการใส่เบอร์มือถือของคุณค่ะ โอเคแล้วกดถัดไปนะคะ ยืนยันตัวตนนะคะด้วย รหัสยืนยัน ต่อมานะคะเราก็จะมาเลือกนะคะว่าเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลนะคะ ถ้าสมมติว่า เป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็เลือกบุคคลธรรมดา นิติบุคคลก็คือพวกบริษัทหรือหจกห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ อันนี้ ในที่นี้นะคะเลือกเป็นบุคคลธรรมดานะคะสำหรับใครที่จะเปิดร้านเองนะคะ อันนี้ตัวต่อมาค่ะใส่ อีเมลนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ